สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนา โอ้ มื้อนี้คืองามแท้ ได้สองจอกพี่น้องเอ้ย มัดผมให้ มื้อนี้แม่น้ำว่างเด้ เพิ่นซอยนึ่งข้าวพี่น้อง ข้าวก็ยังบ่ทันได้สุกดอก ไป สิไปไสต่อ เอางัวออกจ้า
สวัสดีป้าลุง มื้อนี้น้องเนยสิพาป้าลุงไปเอางัวออกจ้า
จ้า อุ้ย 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 อุ้มมันดูดู อุ้มมันมาดูหาหนูซิ่งนะ อย่าไปดมหมาเลย มันอันนั้นอย่ามีขน อุ้มได้แต่ห้ามดม ไป มันสิไปนำบ่ ไม่งามอะดีมื้อนี้นะ หน้าเกลี้ยงเป็นลิ้นเลย นางเอกน้อยข่อย คืองามแท้ เอาเริ่มจากขาวไอ้เด้ ขาวงามได้ มื้อนี้แม่ย่าเพิ่นเอางัวออกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฟ้าวออกมา เพราะว่าฝนมันตก กะตกบ่แฮงดอก เพิ่นย้านขี่รถไฟฟ้าบ่ได้เพิ่นว่า ก็เลยฟ้าวออกมาก่อนฝนสิแฮง ไป น้องเนยเห็นหมากบวบในไสลูก แม่เฒ่าว่าเห็นหมากบวบในไส
เอาเห็นหมากน้อยๆ
เห็นหมากน้อยๆหนึ่ง ตึงตึงตึง โอ้ย งัวน้อยเฮานะ อื้อหือ น้ำมันได้หมู่มาใหม่บ่ลูก บ่แม่นงัวคำพองบ่ตัวน่ะ บ่แม่นเนาะ แม่น้ำจำผิด โอ้ย บรรยากาศหลังฝนตกเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย เย็นแฮง นี่แล้วเอาซื้อฟืนน้องดีดมา พอดาวกะลงไว้ สิมาก่อเตานี่นี่ มื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แหละ เพิ่นสิก่อเตา ถมเตาถ่าน แล่นแล้ว แล่นแล้ว พุ่น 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 ตื่นเช้ามาก็บ่ได้ค่อยอยู่นิ่งดอก น้องเนยนี่ก็ได้ <laughs> เห็นแม่เฒ่าเอางัวออกก็เอางัวออก งัวน้อยเฮาก็มีแต่โตเป็นตาแพงเนาะ มันหักดื้อเฮ็ดได้ซะ ดื้อดื้อ แม่ย่ามากะฟ้าวเอางัวออก ย้านงัวเพิ่นบ่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย ผูกทางใดเนาะ ผูกในเดิ่นนี่แม่เฒ่าว่าผูกก้นต้นใด งัวน้อยฮะ นี่โตเป็นตาแพง สองโตไอ้เถิก มีสองเถิก พอดีงามเลย คันขายคู่กันเนาะ หน่อย งัวราคาบ่แพงบ่ได้ จำงัวเถิกอีแม่นั่น เขาให้ราคา บ่ฮอดหมื่นแล้วแม่ งัวเถิกเจ้านะ เขาให้ราคาฮอดหมื่นแล้วนี่ งัวเถิกเจ้าน่ะนะ เขาให้ว่าหันน่ะ 8,000 ปีกายนี่ ปีนี้จักเท่าใดเนาะ พุ้น กำลังหาวพี่น้องเอ้ย ไป พ่อเฮียว่าสิไปแก่เอาฟืนอีก ยังแก่มาบ่เบิดเด้ น้องน้อยเฮาแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ มีกุ้ง มีซิว อุ้ย มีปลา แม่ปลาแม่
โอ้ ปลาค่อ
นี่ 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 นี่
เอาใส่นี่ก่อน
นี่ นี่
ปลาค่อ
คือว่าอยู่เถียงเฮามีตัวหนึ่งมันตายบ่แม่
ในกระถางหั้นเด้ กูบอกว่านี่คือบ่ทันตาย เอ๊ะ ปลาค่อน้อย
ได้แล้ว ใส่ยกพี่น้องเบิ่งดู ไหว ไหว ไหว
โอ้ย ไปแล้วกัน
นี่พี่น้อง จับเลยเด้อ จะได้เปื้อน
เอาปลาซิวไปปล่อยน้องๆ ก่อน อ้าว กุ้งก็มี
ป๊าด เป็นแถวเลย
แต่พอไปจะเก็บมันแห้งเขาอะ เกี่ยวอะ
นี่ บ่ตายง่ายๆ เด้อ
เดี๋ยวไป เป้าอีกแล้ว มันจะเก่งห้าวได้ โอ้ย ไปอีกแล้ว หลุดมืออีกแล้ว เกี่ยวปะ โอ้ย หมุนต้มบะนี่
เพิ่นหมุนต้มหั่นแหละ
โอ้ เอาไปปล่อยน้องๆ ไว้ ได้
กุ้ง กุ้ง ซิว มีกุ้ง มีซิว ไปอีกแล้วพี่น้อง เออ
ปลาค่อ ปลาค่อ กินแล้วปลาค่อนี่
ปลาค่อกินแล้วต้มใส่หมูมันเนาะ เจอเอาเลยนะแม่เอ้ย กุ้งนี่น้อยนะ กุ้งมัดนะ
ปล่อยน้องเนาะ
ได้ปลาค่อ
เอามาใส่ถุงนะ
อันนี้หนีแล้วนี่ในน้องหน่อยนี่ น้องเนยกับพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเนย ผู้ติดตามที่ดีบ่เนยนี่ ไปใส่ ไปเอาฟืนนะ ไปเอาฟืน น้องเนยก็สิไปนำ ไปเลย น้ำข่าววดข่าว ซิ่ง <laughs> ขอพาซิ่งจับดีๆ เด้อ <laughs> คักนะ <laughs> คักหลายเพาะ <laughs> เออ คักหลาย คักหลาย เพาะไปซะแล้ว นี่ใช้แม่ เอามาใช้แล้วนะ มากินแล้วนะ โอ้ย หมาน้อยก็อยากไปนำผู้เจ้านี่ ออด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 เดี๋ยวนี้ น่ะ เพิ่นได้ปลาเมือ นี่ ย่าเพิ่นเห็นหมากบวบ เอาถึงบ่
แก่มา ดึง ฮอดอยู่บ่
คือว่าหมู่วานนี่หมากนี่น้อยนึงคือว่า ก็คือมาใหญ่ไวแท้
โอ้ย สบายดีพี่น้อง นั่นหมากบวบ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว นี่หมากเดียว พอได้เก็บแกงอยู่ มันหลาย ตัวเป็นใหม่ก็ยังอยู่ เบิ่งน้ำหนองพี่น้อง ปล่อยเป็ด รถไถเพิ่นเริ่มเปิดน้ำมัน อันต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่บ่เป็นหมากจักเทื่อ กล้วยก็ได้ ผู้ต้นน้อยเพิ่นเป็นก่อนเลย เถียงนาน้อย เฮามาเบิ่งสวนผักเฮาจ้าพี่น้องบัดนี้ เบิ่งสวน ฮะ มาเบิ่งสวนผักเฮา ผักชีเฮาก็แตกเบิดแล้วเด้บัดนี้ ป๊าดโธ่ ผักชีแตกเบิดแล้วแม่เอ้ย พู้น งามบ่ดีพู้น ป๊าดโธ่ โอ้ แตกงามงาม ผักกาดเฮาก็ โอ้ย งามบ่ดี กินกับป่นกับแจ่ว ลกเอาไปกิน อันนี้สิสายพันธุ์ผักกาด อัน ผักกาดแหยด <laughs> ผักกาดแหย่ดัง สิว่าไง อันนี้คือผักบัว หญ้าก็ขึ้นมานำ ขนาดเมื่อวานนี่รกก็ได้นี่ ก็ยังหลาย หมากถั่ว อันนี้กำลังเริ่มมีสีสัน สีเขียวปนขึ้นมานำ ถั่วฝักยาว มาเบิ่งในผักหอมป้อม มีบ่น้อ ผักหอมป้อมนี่สิซ่าเด้ ผักอันนี้ โอ้ นี่เด้ๆๆๆ พี่น้อง เด้ๆ กำลังจีๆ เลย ในมัน นี่คือผักหอมป้อม ซิกเอาแม่ อันนี้บ่าวดาวเพิ่นเอามาแต่นำยายน้องหวี แต่เพิ่นปงไว้แม่ ก็งามอยู่ เพิ่นก็ผักอันกะ ต้นมะพริกค่ะ เนี่ยก็ยังบ่มีสีเขียวหลาย <laughs> ถ้าเบิ่งมันออกคาๆ คนแหละเนาะ อันนี้ก็ยัง มะเขือเฮาบ่ออกจักเทื่อเลย เขือนี่เป็นอีหยังที่ยากแฮง คือยังบ่เห็นออกจักต้น อันนี้แม่นบ่น้อ บ่แม่น บ่มีวี่แววว่าสิออกเลยต้นมะเขือนี่ บ่เห็นจักต้นเลย สี่คุ้มบ่าวดาวปลูกไว้ ต้นบักหุ่งเฮา ต้นอยู่นอกกะเฟืองทับมัน เขาบ่มาอันนั้นให้จักเทื่อ เขาบ่มาอัดเฟืองให้จักเทื่อ สิตายหรือยังบ่ฮู้ นี่ หน่อไม้เฮาก็สิออกเพิ่มบ่ เฟืองถมเหง้ามันเด้ ออกหน่อแล้วแม่นเนาะ สิสับไปแกง แกงหน่อมันคือสิแซ่บ โหระพาอันนี้ ส่ำนี้นะมันพอรื้อออกแล้วบ่พี่น้อง อันฟางนี่
มันฮ้องอีหยังเด้นี่
มันออกเลยเนาะ พอรื้อออกแล้วบ่ แม่มันส่ำน้อยๆ น้อยๆ นี่พอรื้อออกแล้วบ่ ปลูกบักถั่วบักแตงกิน <laughs> อีปุ้มปุ้ยนะ หูตูบเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า อันทางเข้าคือเจ้าดุกพี่น้อง ยามค่ำๆ ค่ำคืนมาพอได้เห่า นี่บ่าวดาวคนเรียบร้อยพี่น้อง เอามาเบิดแล้วดาว เบิดแล้ว ฮ้อนเลย ขนาดบ่ทันแดดได้นี่ เป็ดน้อยเฮาก็ลอยเล่นแถวน้ำนี่แหละพี่น้อง เห็นหลังเต่าบ่คือฟูขึ้นมา พุ้น ได้เป็ดสามโตมาลอย ปุ้ย หูเจ้าก็เป็นอันนั้นปุ้ย ฮะ ไก่เฮาก็ออกลูกแล้วพี่น้อง ได้จักโตอันนี้นะ สามโตหนึ่ง สี่โตผู้ โอ้ย โป้งแล้วแหละนี่ดาว มันเฮิงเลย
ยัง ยัง
ฮะ
ยัง
ยังอยู่ ไข่มันยังยังอยู่ ลูกมันจนหันพอแฮงยังบ่โป่งดู กระสอบถ่านพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เบิ่งแน่งัว เขาเจ้าท้องเพขนาดเอ้ย กินเฟือง